สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามารับชม ต้นไม้แหย่แย้ครับที่กำลังออกดอกครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับต้นไม้แหย่แย้ นี่ กำลังออกดอกครับไปดูข้างบนหน่อย ไหนนี่นี่ครับ นี่คือต้นไม้แหย่แย้ครับผม นี่ ผมมาแอบถ่ายให้เพื่อนๆดูแต่ว่าไม่ใช่ของผมนะ ของคนอื่นเขา นี่คือต้นไม้แหย่แย้ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับมีดอก มีดอกปึ๊บ จะมีดอกครับผม ดอกไม้แหย่แย้จะเป็นแบบนี้ มันก็ออกดอกเยอะเหมือนกันนะครับต้นดอกนี้ ดูสิ โอเคนะครับ ถ่ายต้นไม้แหย่แย้ให้เพื่อนๆได้รับชม มันแสงมากเกินไปเราต้องกดโฟกัสใหม่ โอเคนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้ท่านแปด้วยนะครับ ขอบคุณครับนี่คือต้นไม้แหย่แย้ ครับผม ถ่ายใกล้ไปก็ไม่ดีพี่น้อง ถ่ายห่างๆหน่อย มันโฟกัสไม่ได้ครับ นี่คือต้นไม้แหย่แย้นะครับเพื่อนๆ นี่คือดอกมัน ใครมีไว้ปลูก ก็จะ ทำกิจการ อะไรก็รุ่งเรืองครับผม นี่คือต้นไม้แหย่แย้นะครับ กิจการดี ถ้าใครมีมาเอาไว้มาปลูกที่บ้านนะ ทำให้กิจการค้าขาย รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองเลยทีเดียวครับ อันนี้ของคนอื่นเขาผมมาแอบถ่ายให้เพื่อนๆได้รับฟังได้รับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจท่านแปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ